ประธานนักเรียนของพวกเรา มีไฟหน้าที่เบิ่มเบิ่มคือลือ แต่ก็
ประธานขอความรบกวนด้วยครับ
ได้ได้เลย
เธอดันปฏิเสธคนไม่เป็น เดี๋ยวก่อน อย่ามาขอเลยนะ
เฮ้ยรองประธานมาขัดทำไมวะ
ฟังนะ ท่านประธานยุ่งมากเลย
ถ้าท่านประธานมาทักทายแต่เช้าแล้วก็ไอ้พวกนั้นมาก่อนเวลาแน่หลังๆมานี่ก็มีแต่นักเรียนที่มาสายเยอะขึ้นด้วย
นั่นมันเกี่ยวกับพวกนายเองไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรหรอกโทโมเอะคุงถ้าเพื่อโรงเรียนแล้วล่ะก็
มันต้องอย่างนี้สิประธาน
อืม
นี่ได้ยินหรือเปล่าประธานมีกิจกรรมทักทายพวกเราด้วยนะ ฉันก็ได้ยินแบบนั้นนั่นแหละถึงลากสังขารมาแต่เช้าเนี่ย ถ้าให้พูดถึงประธานแล้วก็เดโกโรจิโตเซผู้ที่มีความเพียบพร้อมและความสามารถมากมายอยู่ในระดับดีเลิศและดูเหมือนว่าเธอจะมาจากชนชั้นสูงด้วยละ และก็มีไฟหน้าที่เบิ่มๆคือลือด้วยถึงประธานจะเป็นคนดูเงียบๆแต่ก็มีออร่าอะไรแปลกๆออกมาทำให้รู้สึกเหมือนอยากขออะไรสักอย่างอะรู้สึกเหมือนกันเลยเคยได้ยินมาว่าไม่ว่าจะขออะไรประธานก็จะให้ตลอดเลยนะจริงดิ
สสวัสดีค่ะท่านประธานสสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านประธานอรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
เงียบๆดิโทโมเอะเราไม่ได้ยินเสียงประธานพูดเนี่ย
ต่อแถวกันยาวเฟื้อยเลย เข้าโรงเรียนมาได้แล้ว <laughs> ผลลัพธ์ออกมาดีเลย ต้องขอบคุณประธานเลยนะเนี่ย แล้วจะยืนดูทำไม กรรมการวินัยทั้งหลาย พวกนายควรไปทักทายก่อนไม่ใช่เหรอ
ฉันเข้าใจ ถ้าฉันไปแทนแล้วก็
ผมก็จะเข้าร่วมด้วยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ต้องก็ได้โทโมเอะคุง ฉันจัดการเรื่องนี้เองก็ได้นะ
ผมเป็นรองประธานนะ ผมต้องสนับสนุนท่านประธานอยู่แล้ว เข้าแถวให้ดีๆสิ
ประธาน
อรุณสวัสดิ์ เออ พอดีฉันมีเรื่องบางอย่างที่อยาก ให้ประธานช่วยนะคะ เอ๊ะ ได้เลยค่ะ ประธานคะ
ประธานครับ
จัดแถวได้แล้ว แล้วก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าด้วยทุกคน
ให้พวกเราประธานกำลังให้ทัสด้วยล่ะ
ฮะ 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 แปลแปลว่าทัชหน้าอกเหรอ
อรุณสวัสดิ์
ได้โปรดละครับท่านประธานขอสักทีนะครับ
ท่านประธานดันปฏิเสธคนไม่เป็นอีก
มา มาสิ
ประธานเป็นคนมีเสน่ห์มากมาย ถึงฉันจะไม่ทำอย่างนั้น แต่ฉันไม่รู้ว่านักเรียนคนอื่น ถ้ามีหน้าอกของท่านประธานอยู่ต่อหน้าต่อตา ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย มันคงไม่จบที่แค่จับแน่ๆเลย
ประธานเอาเว้ย โอ้ ดีเลย
เฮ้ย หยุดเลยนะพวกนาย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนที่ไม่อยู่เราคอยช่วย ถึงท่านประธานจะปฏิเสธคนไม่เป็น แต่พวกนายก็ไม่ควรทำอย่างนั้น ท่านประธานชอบทำอะไรก็คำนึกถึงโรงเรียน ก็เลยไม่กล้าที่จะปฏิเสธการขอของเหล่านักเรียนได้ลง ฉันเนี่ยแหละ ที่จะเป็นคนปกป้องท่านประธานเอง ทำอะไรกันนะ
โทโมเอะคุง
การทักทายด้วยการจับหน้าอกเป็นพฤติกรรมที่น่าไม่อาย ไม่น่าให้อภัยเป็นอย่างยิ่ง ท่านประธานก็ควรปฏิเสธบ้างนะ
ฮะหา แค่ไฮทัชเองนะ
น่าอายชะมัด
รองประธานส่งเสียงดังอีกแล้ว
ประธานมาช่วยเลยไม่มีนักเรียนคนไหนมาสายเลยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ฉันดีใจนะ ที่ได้มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆนะ
งั้นพวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ ท่านประธานใจดีเกินไปนะครับ
ขอบคุณนะ โทโมเอะคุง ฉันขออะไรเธอก็ทำให้ทุกครั้งเลย
<coughs> เอ่อ ก็แบบว่าด้วยความที่ผมเป็นรองประธาน ผมต้องช่วยอยู่แล้วครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พูดอะไรแปลกนะครับ
โทโมเอะคุง อยากจับเหรอ
เอ๊ะ
โทโมเอะคุง อยากจับหน้าอกของฉันเหรอ
ฮะฮะฮะ พูดบ้าอะไรนะครับ
ไม่ปฏิเสธหรอกนะ อยากจับไหมล่ะ
ฮะเอ๊ะ พูดอะไรออกมานะครับ ท่านประธาน เราจะจับหน้าอกประธานจริงๆเหรอ จงออกไปซะเหล่ากิเลสทั้งหลาย เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอกนะครับ ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วยครับ ตกใจหมดเลย หรือว่าท่านประธานคิดว่าเราอยากเหรอ ฟังสิโทโมเอะนาโอมิจิ ท่านประธานไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นกับเราหรอก ท่านประธานก็แค่ปฏิเสธไม่เป็นเอง เพราะฉะนั้นเราเองก็จะไม่ขอทำตามใจตัวเอง เราจะปกป้องท่านประธาน
โทโมเอะคุงใจดีจริงๆ แต่ว่าเราก็ตั้งหน้าตั้งตาที่โทโมเอะคุงจะมาขอเรื่องที่อยากทำ ฉันจะทำยังไงดี ให้โทโมเอะคุงมาขอเรื่องลามกกันนะ
ในขณะเดียวกัน ตัดขาดจากกิเลสทำสมาธิที่น้ำตก